สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบเจอกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับผมกับสาระแนวทางดีๆของสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็มาเจอกันอีกรอบนะครับผม <laughs> วันนี้ก็จะทยอยลงสูตรเก่าให้หมดเลยนะครับผม <laughs> ก็วันนี้ก็มีสูตรเชื่อไหมนะครับผมสามสิบสองงวดยังไม่ผิดนะครับวิ่งบนแม่นๆมันก็เข้ามาเป็นสามสิบสามงวดแล้วนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาสูตรนี้มันก็เข้าต่อนะครับก็ยังไม่ผิดก็เพิ่มเป็นสามสิบสามงวดนะครับก็จะมาลงมาให้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผม ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณนี้ก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับผมช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ สามสิบสองงวดผ่านไปนะครับผมก็เป็นสามสิบสามงวดในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เข้ายาวมากนะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกหลักแสนนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวกสามบวกสี่ ได้ตัวเด่นสามตัวนะครับผมก็มายาวตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์สามนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณนี้ขอแก้ไขสูตรที่ลงให้ ไปนิดนึงนะครับเพราะว่าบวกผิดนะครับผม มีท่านผู้ชมเมื่อกี้โทรมาบอกเนาะก็ขอบคุณมากนะครับเพราะว่า คิดเองบางครั้งก็ผิดพลาดบ้างนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ก็สูตรสิบบนชนสองสูตรแม่นๆสูตรนี้นะครับผมผมบวกผิดเนาะเออตัวเลขมันก็เลยไม่ชนกันนะครับ นี่นะครับ <laughs> บวกผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ดีว่าท่านผู้ชมทักมาบอกนะครับ เพราะว่าสูตรที่สองนี้ผมบวกผิดนะครับมันจะใช้หลักหมื่นบวกหน่วยบนนะครับ แต่ว่าผมไปใช้หลักแสนนะครับก็คือเลขห้านะครับมาบวกมันก็เลยตัวเลขมันก็เลย ผิดเปลี่ยนไปนะครับ หลักหมื่นมันต้องเป็นเลขศูนย์นะครับ แต่ผมไปเอาเลขห้าหลักแสนมาบวก เออมันก็เลยมันก็เลยเปลี่ยนนะครับตรงนี้มันต้องเป็นเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวขอลบเลยนะครับแก้ไขให้ ตรงนี้ต้องเป็นเลขศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเช็คอีกทีหมื่นบวกหน่วยบนหน่วยบนเลขหก หน่วยล่าง เลขเจ็ดหน่วยล่างเลขเจ็ดบวกสามคงที่โอเคถูกต้องนะครับ ผิดเฉพาะหลักหมื่นนะครับมันมีหน้าตัวเลขมันเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวลบผลลัพธ์ออกไปด้วยไปด้วยเนาะ มันจะได้ตัวไหนแต่คราวนี้ หกบวกเจ็ดสิบสามนะครับ สิบสามบวกอีกเจ็ดยี่สิบยี่สิบยี่สิบสามเออ ได้ยี่สิบสามเท่ากันเลยนะครับ นี่สิบ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเท่ากันเลยนะครับอันนี้ก็เจ็ดเจ็ดสิบสี่ ยี่สิบยี่สิบสามใส่เลขสาม บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นสี่ ได้สามกับสี่ ตัวที่ชนกัน ตัวที่ชนกันก็คือเลขสาม และเลขสี่ ชนสาม ชนสี่นะครับ แก้ไขสูตรนี้ นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมสับสนเนาะ เดี๋ยวบวกบวกผิดไปตัวเลขมันไม่ตรงกับ ความเป็นจริง เดี๋ยวมันจะไม่ไม่ไม่ถูกนะครับ ได้สามกับสี่นะครับสิบบนชนสองสูตรเนาะชนสองตัวงวดนี้ จะมาสามหรือจะมาสี่เดี๋ยวก็จะทราบผลพร้อมกันนะครับ แก้ไขนะครับ สูตรนี้ สิบบนชนสองสูตรเนาะแก้ไขสูตรนี้นะครับเออเข้าใจตรงกันเนาะ เดี๋ยวข้ามมาดูสูตรวิ่งบน สูตรนี้นะครับผมว่าจะมีตัวเลขตรงกันกับสูตรที่ลงไว้ให้หรือเปล่านะครับ สามสิบสองงวดผ่านไปแล้วนะครับผมเป็นงวดที่สามสิบสามแล้วนะครับ สูตรนี้ นี่นะครับ เข้า ที่เลขหกนะครับ งวดใหม่เรามาดูกันเลยนะครับผม ห้า ศูนย์สาม สี่สี่หก อันนี้เป็นรางวัล หน่วยหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สอง ก็สองห้าแปดนี่นะครับ สองห้าแปด มันก็ใช้หลักแสนสองครั้ง หลักหน่วยเลขแปด แสนสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกสองคงที่ ได้ห้า บวกห้า บวกแปด บวกสอง สิบสิบแปดยี่สิบนะครับ ใส่เลขศูนย์ สูตรนี้ บวกเพิ่มไปสามแต้มกับสี่แต้มนะครับ ก็ได้สาม บวกไปอีกสี่ก็เป็นเจ็ด ได้ศูนย์สามเจ็ดนะครับ สูตรที่เข้ายาวๆสามสิบสามงวดแล้วจะเป็นงวดที่สามสิบสี่หรือเปล่าศูนย์สามเจ็ดตัวไหนจะมาตรงนี้ก็รอลุ้นก็แล้วกันนะครับ เป็นสูตรที่เดินยาวหลายงวดนะครับผม ไหนๆก็ลงสูตรวิ่งบนให้แล้วนะครับก็จะลงให้อีกสูตรไปเลยมันจะได้จบๆไปนะครับ <laughs> วิ่งบนยี่สิบสองงวดติดไม่ได้โม้นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรวิ่งบนนะครับที่เข้าดี เมื่อกี้สามสิบสามงวดแล้วอันนี้น่าจะเป็นงวดที่ยี่สิบสามเช่นเดียวกันนะครับยี่สิบสองงวดผ่านไปนะครับ หกเจ็ดสามก็เข้าที่เลขหกนะครับ อ๋อดูงวดใหม่วิธีคำนวณไม่ยากสูตรนี้ใช้หน่วยบนบวกสิบล่างนะครับ หน่วยบนบวกสิบล่างได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เทียบตารางที่ทำไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่รางวัลที่หนึ่งไว้ก่อนนะครับผมห้า ศูนย์สาม สี่ สี่หก สองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็ใช้หน่วยบน เลขหก บวกสิบล่างสองหลักนี้นะครับผม หกบวกเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสิบสาม สิบสามก็มาดูที่ล็อกสามนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ หนึ่ง สี่ศูนย์ ตัวไหนจะมานะครับ <laughs> ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผม หนึ่งสี่ศูนย์เนาะ ซึ่งเลขหนึ่งมันก็เป็นตรงไปตรงกันกับสูตรสิบบนตัวเดียวนะครับ เลขสี่ก็ไปชนกันกับมีสูตรลงให้เมื่อกี้เนาะ สิบบนชนสามกับสี่เออตัวไหนจะมาระหว่างหนึ่งสามสี่สิบบนนะครับ ก็น่าคิดอยู่นะฮะนะครับผม เดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันในช่วงโค้งสุดท้ายอีกทีนะครับช่วงนี้ก็ลงสูตร ที่มันเข้าในงวดที่ผ่านมาให้หมดก่อนเนาะจะได้ดูเป็นแนวทางว่ามันมีตัวเลขไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปพิจารณากันอีกทีนะครับผม เออมันก็ดูแล้วนะสูตรนี้ก็มีหนึ่งกับแปดใช่ไหมครับมันก็มีจะมีเลขหนึ่งที่เหมือนกัน สูตรนี้หนึ่งกับแปด อันนี้หนึ่งสี่ศูนย์ <laughs> ตัวไหนจะมาเนี่ย มันชนกันหลายตัวเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เราอาจจะยัง คาดการณ์ได้ยากอยู่เพราะว่าตัวเลขมันยังเยอะนะครับ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ก็จะลงไปเลขท้ายสองตัวล่างก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปสิบหน่วยล่างนะครับมีสูตรที่ น่าสนใจอยู่นะครับผม หนึ่งครับนะ <laughs> คุณผู้ชมบอกหนึ่งนะเออเลขหนึ่งก็สวยนะผมว่า สองตัวบนชุดเดียวก็หนึ่งหกนะที่ผมลงมาให้เมื่อกี้นี้นะครับ สิบหน่วยบนก็มี ห้าหกเจ็ดเออมีก็มีหกอยู่นะครับผม ก็รอดูนะครับมันจะเป็นตัวไหนงวดนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมเทียบดูกับสูตร <laughs> เงินล้านอีกทีนะครับสูตรเงินล้านงวดก่อนมันก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับงวดนี้ยังไม่ได้คำนวณเลยได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวไปคำนวณดูก่อน <laughs> เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกทีนะครับจะได้เอาไว้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ก็จะลงไปเลขท้ายสองตัวล่างนะครับผมก็อยากจะรู้เลขท้ายสองตัวล่างงวดนี้ ตัวเลขมันจะมาแนวทางไหนนะครับอ่าเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะพักสักครู่นะครับ สูตรวิ่งบนน่าจะพักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะลงไปเลขท้ายสองตัวล่างนะครับช่วงสุดท้ายก็ฝากคำเตือนไว้เลยนะครับ ช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ เดี๋ยวก็ให้เจอกันในช่วงหน้าอีกทีนะครับผมเดี๋ยวพักสักครู่ไปดื่มน้ำสักแป๊บสักแป๊บนะครับคอจะเริ่มแห้งนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้านะครับผมสวัสดีครับ